ผลอันบุญสงกรานต์ที่เป็นแบบพุทธเฮานี่นะเกิดขึ้น อันนี้ก็คือพื้นฐานทางจริยธรรมจริงๆ คือตัวนี้แหละ คือหลักคำสอนของพุทธศาสนา พื้นฐานจริงๆ ตามตำนานในเรื่องบุญสงกรานต์ แล้วก็นั่นเป็นของความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ ที่สอนเรื่องท้าวกบิลพรหม อ่า มาถามปัญหากับธรรมบาล แล้วก็สุดท้ายธรรมบาลตอบได้เนี่ยก็เลยว่าหัวพระพรหมนั่นเป็น เป็นหัวที่วิเศษ ถ้าตกลงพื้นแผ่นดินแล้ว ไฟจะไหม้โลก ถ้าทิ่มขึ้นเทิงอากาศ ฝนฟ้าจะบ่ตก หัวเพิ่นน่ะ ก็ต้องให้ลูกสาวนั่นเอาพานมา มาหับ แล้วให้เอาไปแห่อ้อมจักรวาลบูชาทุกปี <coughs> ฟ้าฝนชลธาจะดี อันนี้คือตำนานที่เพิ่นกล่าว ก็พวกเฮาจึงมีประเพณีตัวหนึ่ง โดยเฉพาะทั้งหลวงพระบาง ทั้งสะหวันนะเขตก็จะจะเฮ็ด คือพิธีแห่นางสังขาร อืม เพิ่นก็จะประคัดเรื่องนางสังขารได้แล้วเพิ่นก็จะเอามาแห่ เอ่อ นางสังขารนั่นก็จะถือพานมีรูปหัวพระพรหมสีหน้า เอาไปแห่ทุกปี <coughs> นั่นคือประเพณีของพราหมณ์ที่กล่าวถึงความเชื่อ เอามาแห่แล้วก็บูชาสักการะบูชาจังซั่นแหละ ทีนี้มันเป็นหยังจังมามีหดสงน้ำ หดสงพระ หดสงน้ำเข้ามา อันนี้เป็นเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแหละบัดนี้ บ่ได้เกี่ยวกับพราหมณ์แล้ว พระพุทธศาสนาว่า ผู้ที่ทรงคุณธรรมคือผู้ประเสริฐ อย่างพระพุทธเจ้านี่ บางครั้งเพิ่นมีชื่อว่าวิสุทธิเทพ แปลว่าเทพเทวบุตรผู้บริสุทธิ์ บางครั้งมีชื่อว่าวิสุทธิพรหม แปลว่าพรหมผู้บริสุทธิ์ ก็คือเป็นยอดแห่งพรหม เป็นยอด เป็นจอม เป็นยอดแห่งเทวดา อันนี้พระพุทธเจ้าบางครั้งได้ถือเอิ้นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าพรหมแปลว่าประเสริฐ แปลว่าผู้ประเสริฐ นี่พระสงฆ์องค์เจ้าทรงไว้ซึ่งศีลาสุตตาธิคุณ สมาธิคุณ ปัญญาธิคุณ ພະສົງຈຶ່ງເປັນພົມ ວິສຸດທິພົມເໝືອນກັນ. ທີນີ້ມານດາບິດາເປັນພົມໃນຫຼັກຄຳສອນຂອງພຸດທະສາສະໜາ. ເອົາມານດາບິດານີ້ເປັນພົມຂອງລູກ ກໍຄືເປັນຜູ້ປະເສີດຂອງລູກ. ເພາະສະນັ້ນໃນພະພຸດທະສາສະໜາ ປະເພນີຂອງພວກເຮົາຈຶ່ງມີການຫົດສົງພະພຸດທະຮູບ ສັກກາລະບູຊາຫົດສົງພະພຸດທະຮູບ ຫົດສົງພໍ່ແມ່ ຫົດສົງພະສົງ ຫົດສົງພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ. ອັນນີ້ເປັນປະເພນີທາງພຸດທະສາສະໜາ ທີ່ພວກເຮົາໄດ້ກະທຳ. ທີ່ນີ້ຫົດສົງພະພຸດທະຮູບ ຫົດສົງພະສົງຄູບາອາຈານ ແລະຫົດສົງພໍ່ແມ່ຕະຫຼອດເຖິງຜູ້ ເອີ ຊົງຄຸນວຸດ ໄວຍະວຸດທັງຫຼາຍ ລຸງປ້າອາວອາ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ນັ້ນ ມັນເປັນບຸນຢ່າງໜຶ່ງ ເປັນບຸນເປັນທຳຢ່າງໜຶ່ງເດ້ ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮັດເປັນແຕ່ພຽງປະເພນີຢ່າງດຽວ ມັນເປັນບຸນ. ບຸນຕົວທີ່ໜຶ່ງຄືພວກເຮົາໄດ້ໄຫວ້ ໄດ້ຂາບ ໄດ້ສັກກາລະບູຊາ ໄດ້ອ່ອນນ້ອມຫາ. ພະພຸດທະເຈົ້າວ່າຊົນເຫຼົ່າໃດເມື່ອເຫັນພະສົງກໍດີ ຜູ້ຊົງສິນຊົງທຳ ເຂົ້າໄປໃກ້ ໄປຂາບ ໄປໄຫວ້ ໄປຕ້ອນຮັບ ພຽງແຕ່ເທົ່ານັ້ນ ຍັງເປັນບຸນ ເກີດພົບໃດຊາດໃດ ຈະໄປເກີດໃນສະຫວັນ ຖ້າກັບມາເກີດໃນເມືອງມະນຸດນີ້ ຈະເກີດໃນຕະກູນສູງ ຕະກູນມັ່ງຄັ່ງຮັ່ງມີ. ບຸນຄືຂາບ ຄືການຂາບການໄຫວ້ເທົ່ານັ້ນເອງນະ ການຕ້ອນຮັບນະ. ຄົນທີ່ເກີດຂຶ້ນມາໃນຕະກູນຮັ່ງມັ່ງຄັງຮັ່ງມີ ເກີດຂຶ້ນມາໃນຕະກູນສູງ ອັນນັ້ນບຸນເກີດຈາກການຂາບໄຫວ້ ຂາບພະພຸດທະຮູບ ຂາບພະສົງ ເອີ ບຸນເກີດຈາກການໄຫວ້ພໍ່ໄຫວ້ແມ່ໄຫວ້ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ນີ້ເປັນຈັ່ງຊັ້ນ. <coughs> ທີນີ້ພວກເຮົາຍິ່ງກວ່ານັ້ນແມ່ນບໍ່? ທັງຂາບ ທັງຄາລະວະ ທັງບູຊາ ເອີ ຂໍຫົດຂໍສົງ.